รถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่ 2 ช่วงแบริ่งเคหะสมุทรปราการ และช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตกรุงเทพมหานคร ได้เปิดให้บริการประชาชนโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายมาตั้งแต่ปี 2560 ค่ะ ส่งผลให้เป็นหนี้ผูกพันแก่เอกชนผู้รับสัมปทานจ้างเดินรถ สะสมรวมปัจจุบันสูงกว่า 50,000 ล้านบาทค่ะ แบ่งเป็นหนี้งานติดตั้งระบบไฟฟ้าและเครื่องกลประมาณ 2.3 หมื่นล้านบาท และหนี้บริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด จ้าง BTSC เดินรถประมาณ 30,000 ล้านบาทค่ะ โดยนายวิษณุทรัพย์สมพล รองผู้ว่ากรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร มีนโยบายที่จะเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียว ส่วนต่อขยายที่ 2 ในอัตรา 15 บาทตลอดสายค่ะ และหากรวมกับค่าโดยสารส่วนต่อขยายที่ 1 อ่อนนุชแบริ่ง ตากสินบางหว้า กับเส้นทางหลักค่าโดยสารสูงสุดจะไม่เกิน 62 บาทค่ะ เนื่องจากปัจจุบันพบว่าปริมาณผู้โดยสารที่ใช้เส้นทางส่วนต่อขยายสูงสุดเฉลี่ย 2.5 แสนคนเที่ยวต่อวัน มีรายได้ประมาณ 3-4 ล้านบาทต่อวันค่ะ แต่ยังไม่มีการเก็บค่าโดยสารทำให้กรุงเทพมหานครมีภาระค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการโครงการ และการจ้างเดินรถเป็นเงินมากกว่า 20,000 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้การจะเริ่มเก็บค่าโดยสารนั้น กรุงเทพมหานครได้มอบหมายให้สำนักการจราจรและขนส่งดำเนินการตามขั้นตอนให้ครบถ้วนถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ซึ่งเมื่อได้ข้อสรุปทั้งหมด กรุงเทพมหานครจะรายงานกระทรวงมหาดไทยและคณะรัฐมนตรีรับทราบ หากเห็นชอบผู้ว่ากรุงเทพมหานคร จึงลงนามออกประกาศกรุงเทพมหานครเพื่อแจ้งให้ประชาชนทราบล่วงหน้า 30 วัน ก่อนเริ่มการจัดเก็บค่าโดยสารค่ะ